จะเป็น Costa Serena LGBT ครับ แกคือตอนนี้กูอยู่ในลิฟต์แก้วขึ้นลงขึ้นลงกูไม่ได้ออกสักที เราสองคนถือว่าเป็นดาวของที่นี่ และอันนี้คือห้างของกัมพูชาที่จะให้มา ให้กูมาทำอะไร ให้กูกินอะไรเหรอ สิ่งที่อร่อยที่สุดบนเรือลำนี้คืออันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube DJ MATOOM ทุกๆคนนะครับ แล้ววันนี้นะครับ vlog ของมะตูมเนี่ยมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ตอนนี้มะตูมอยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบังนะครับผมที่ชลบุรีพัทยาของเรานั่นเองนะฮะ ก็มาขึ้นเรือละฮะ ขึ้นที่ท่าเรือแต่ว่าเรือที่มะตูมจะขึ้นนะฮะ คือตรงนี้นะครับ ชื่อว่า Costa Serena นะฮะ ซึ่งจะพาเราไปไหนบ้างนะครับ มีขึ้นที่แหลมฉบัง จากนั้นเนี่ยก็ไปกัมพูชา และจากนั้นก็ต้องไปเกาะสมุยด้วยนะฮะสามคืน สี่ วันบนเรือลำนี้ มันแตกต่างกับเรือสำราญทั่วไปที่เราเห็นในรีวิวยังไง รอบนี้มันแตกต่างแน่นอนเพื่อนๆ เพราะว่าในระหว่างวันที่มะตูมมา สาม คืน สี่ วันจะเป็น Costa Serena LGBT ครับ นี่จะเป็นเรือ LGBT Cruise ลำแรกเลยมั้งในบ้านเราในเอเชียที่มาเลยนะครับมะตูมได้ยินมาว่าบัตรขายไปแล้วนะครับ สามพันห้าร้อย ใบ ก็คือผู้โดยสารขึ้นเนี่ยทั้งหมด สามพัน กว่าคนสำหรับเทศกาล Pride Month ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยทาง Costa Serena เนี่ยเขาก็เลยร่วมมือจับมือกับทาง xxo Party ครับ ซึ่ง xxo Party เนี่ยจะโด่งดังอยู่แล้วในเรื่องของการจัด festival หรือว่าจัดอะไรที่มันเกี่ยวกับ LGBT หรือเกี่ยวกับแบบพวกแบบชุมชนชาวเรา แต่เขาไม่เคยที่จะใช้เรือสำราญจัดเลยมะตูมลุ้นเหมือนกันเพราะว่ามะตูมก็ไม่เคยขึ้นเรือสำราญใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิต และก็ไม่เคยขึ้นเรือสำราญที่เป็นเก้งเต็มลำแบบนี้ มันจะอลังการขนาดไหน แล้วปาร์ตี้เก้งทั้งหมด สาม คืน สี่ วันเนี่ย ฉันจะได้ถูกเก้งโหวตหรือเปล่า ไปดูพร้อมกันฮะ เฮ้ย ตอนแรกอ่ะ คือจริงๆอ่ะ Costa Serena เขาดังมานานมากแล้วอ่ะ ตัวคิดว่ามันจะเก่าเว้ย แต่จริงๆไม่เก่านะ นี่ห้องเราที่อยู่นะครับก็คือ ห้อง สองหกห้า ตื่นเต้นอ่ะ เอาแล้วนะ เรามาดูห้องกันครับ ว้าว ก็คือเข้าประตูมาก็จะมีที่เก็บของอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะเป็นกระจกแต่งตัวซึ่งชอบมากเพราะว่ามันใหญ่ ฉันชอบกระจกที่มันใหญ่แบบเต็มตัวแบบสามารถแต่งตัวได้เลยเพราะว่าปาร์ตี้ครั้งเนี้ยเขาจัดเป็นธีมแต่ละวันเลยนะเดี๋ยวมาตูมจะเล่าให้ฟัง แล้วก็ยังมีพื้นที่สำหรับโซฟานะครับไว้นั่งเล่นนะครับผมเนี่ยแล้วก็สามารถเก็บของเก็บหมอนได้ด้วย ก็คือจริงๆกว้างมากนะ แล้วก็นี่ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เขามีให้เลยนะครับนี่ เสื้อชูชีพนะครับผมสำหรับใครที่กลัวเรื่องความปลอดภัยมาตรการเขามีให้เลยนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับผมอุ้ยโอเค ทุกคนมะตูมสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะยังมีพื้นที่ก็คือห้องน้ำสูงสองเมตรนะทุกสิ่งทุกอย่างโอเคกระจงกระจกโถทรงโถส้วม นี่ มีน้ำอุ่นด้วย happy แล้วเพราะว่าเป็นคนติดน้ำอุ่นเพราะว่ามะตูมเป็นคนขี้หนาวมากอันนี้ก็เป็นภาพรวมของห้องเรานะครับเดี๋ยวไปดูข้างนอกดีกว่าว่ามันจะมีอะไรข้างนอกบ้างครับเพื่อนๆไปไปไปดูกันต่อไป เดี๋ยวเราจะออกจากห้องเพื่อไปดูโซนบริเวณห้องอาหารนะครับโอ้ ไฮ ห้องของตูมอะคือออกมามันก็คือลิฟต์เลยซึ่งอันนี้คือเป็นแบบลิฟต์แก้วกระเทยอะเนาะพอมันไม่ได้เที่ยวนานๆก็คือกูก็จะตื่นเต้นกับทุกสิ่งไปหมดเหมือนเข้าใจป้าเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องตกใจขออนุญาตพาเพื่อนๆแบบสำรวจก่อนได้ป้าว่ามันมีอะไรบ้างนี่ โห อันเนี้ยคือใจกลางของเรือมันคืออยู่ใจกลางของเรือเลยซึ่งเมื่อกี้มาตูมาเช็คมาเรือมีทั้งหมดสิบสี่ชั้นจะเปิดให้ใช้บริการจริงๆอ่ะมีแค่ถึงสิบสอง สิบสามกับสิบสี่อ่ะเหมือนจะเป็นเด็กของเขาอ่านมาจากในเน็ตนะคือถ้าเกิดข้อมูลผิดก็ช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะเดี๋ยวมาตูมจะพาบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะฮะ เดี๋ยวมาตูมจะพาเพื่อนๆลงไปดูข้างล่าง มาตูมครับ เขารู้จักฉันเอ้าขึ้นแกคือตอนนี้กูอยู่ในลิฟต์แก้วขึ้นลงขึ้นลงกูไม่ได้ออกสักทีเพราะว่าอะไรเจอคนไทยทีก็ยิ้มแย้มเขาก็กดไปชั้นเขาฉันก็ไม่ยอมได้ลงสักทีได้ลงแล้วได้ลงแล้วตอนนี้ลิฟต์แก้วเป็นไฮไลท์ของกูอยู่เพราะกูชอบลิฟต์แก้วมากมันว้าวอ่ะ ชอบลิฟต์แก้ว ตอนนี้เดี๋ยวเราจะอ้าวลงไปไหนอ่ะก็คือกูเหมือนเป็นพนักงานลิฟต์ที่คอยรับส่งคนแล้วกูไม่ได้ไปชั้นที่กูอยากไปสักทีถึงแล้วและชั้นนี้นะฮะคือชั้นที่เราจะไปนะฮะอะไรอะไรนี่คือแดนเซอร์คุณเป็กกี้นะฮะเราเจอแดนเซอร์คุณเป็กกี้ศรีธัญญานะฮะเนี่ยคุณแอบเป็กกี้ศรีธัญญามารับงานบนเรือเหรอคุณรับงานกินข้าวเหรอ โป๊ะแล้วฉันบอกเลยว่าคน follower ฉันเยอะมากในช่องคน sub เยอะมากพวกเธอจะต้องโดนจับโป๊ะแล้วว่าเธอเนี่ยแอบรับงานนอก
บอกพี่เป๊กว่าอยู่บ้าน
ไม่วันนี้พี่เป๊กขึ้นร้องด้วยเธอไม่รู้เป็น special คุณรู้ไหมว่าวันนี้เรามีธีมด้วยนะคุณรู้ใช่ไหมมันมีธีม
ธีมอะไรครับ
ธีมวันนี้วันแรกธีมอะไรเธอธีมอะไรจ๊ะ
ธีมอะไร
ไอ้เหี้ยไม่มีใครนะฉันผู้คาดหวังว่าจะมาขอข้อมูลเพิ่มเติมจากน้องๆซึ่งกูก็ไม่ได้เธอจะไปไหนกันอ่ะ
ไปผูกกับบัตรครับ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะซื้ออะไรกินเราจะได้บัตรแบบนี้คืออันนี้คือบัตรแบบบัตรเข้าห้องนะฮะซึ่งใครอยากจะซื้ออะไรบนเรือไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอินเทอร์เน็ตอาหารเพิ่มเติมหรือช้อปปิ้งอ่ะมันจะ top up เข้ามาในบัตรนี้แล้วพอเราเข้าเทียบท่ากลับเหมือนเดิมเขาถึงจะให้เราไปชำระเงินตรงนั้นถูกปะ
เขาจะหักจากบัตรเครดิตเลย
หักบัตรเครดิตเลยเหรอรายวันอ่ะงั้นเกิดเธอเอา up ปุ๊บแล้วฉันเอาบัตรเธอไปใช้ งั้นเราไป top up บัตรก่อน นี่คือการ top up นะครับ credit card ของเรานะครับก็คือจะ top กับเครื่องแบบนี้ง่ายๆเลยคือหมายถึงว่าถ้าเกิดเราเอาการ์ดที่เราแบบ regis มาครับการ์ดใช้เข้าห้องอะถ้าเรามาสแกนตรงนี้มันขึ้นชื่อเลยเพราะฉะนั้นอะมันไม่ไม่ไม่ต้องกลัวการโจรกรรมเลย เธอเอาจริงป่ะฉันเหมือนพรีเซนเตอร์เรือที่แบบคนไทยเยอะมากเหมือนกันซึ่งกูก็ลืมไปอ๋อแล้วขึ้นที่แหลมฉบังเนาะเฮ้ยตายแล้วกล้องใหญ่นี่ช่องอะไรคะเนี่ย
S I N X A O ครับ
โอ้ตายแล้วพี่กล้องเล็กไปเลยอะฮะเจอกล้องเนี่ย
<laughs> ดีเจมะตูมนะฮะ
สามคืนสี่วันเราจะไปแตกด้วยกันบนเรือ
เดี๋ยวผมจะไปคอมเมนต์ในช่องพี่ตอนพี่ลงคลิปแล้ว
ได้เลยเดี๋ยวพี่จะไปคอมเมนต์ในช่องน้องด้วย
โอเค โอเค
น้องมาจากช่องเลยนะ
S I N X A O กินเหรอ
เออเนี่ยช่องคนรวยดูดิมึงดูกล้องเขาอ่า
โอ้ยไม่พี่รวยกว่าผมเยอะเลย
อ่าแล้วมึงดูกล้องกูนี่มึงดูกล้องกูนี่
ครับ
น้องๆน่ารักมากโอเคจ้า โอ้ยตายเดี๋ยวหนูลงไปหานะแม่เดี๋ยวหนูลงไปหาแก มันเป็นห้องที่เป็นเขาเรียกว่าลานมหรสพอุ้ยใช้ศัพท์โบราณมาก รู้เลยนะ รู้เลยเป็น dance floor ซึ่งเดี๋ยวคืนนี้ตรงเนี้ยจะมีโชว์ถูกปะแกอันนี้คือเป็นม่านเป็นเนี่ยนะห้องนี้น่ารักมากอ่ะไปดูที่ฉันกินข้าวก่อนดีกว่านะปะปะปะ ขออนุญาตพาเพื่อนๆไปฮัลโหลพาเพื่อนๆไปที่ Prometeo Self Service Restaurant นะฮะ มาแล้ววันนี้มาตุ้มแบบลองท้องเบาๆยังไม่ได้หนักมากนะจริงๆแล้วเนี่ยอาหารที่มันแบบอยู่บน cruise เนี่ยมันก็จะเป็น feel แบบอาหารจากอิตาลีอ่ะแบบเชฟก็จะเป็นทำแบบสปาเกตตี้พาสต้าแล้วก็หนักไปทางพวกอาหารแบบ ไม่ค่อย clean เท่าไหร่มาตูมช่วงนี้คุมอาหารด้วยคุม clean ด้วยก็จะหาพวกแบบที่มันแบบ clean clean จ๋าเลยไม่ได้ก็อาจจะต้องคุมมันนิดนึงอาจจะต้องกินได้ไม่เยอะนะฮะ ถามว่ารสชาติเป็นยังไงหรอ กลางๆ กินได้แต่ไม่ได้ถึงกับไอ้เหี้ยอร่อย มันไม่ได้ขนาดนั้น ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ มาตุ้มอาบน้ำแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูเรียกว่าเป็นงานที่จัดขึ้นบนเรือสำราญครั้งแรกของชาว LGBT นั่นก็คืองาน xxo Party นะครับผม ซึ่งเขาก็จะเชิญเซเลบริตี้ ดีเจชื่อดังระดับแบบเอเชียแล้วก็ระดับโลกเนี่ยเยอะแยะมากมายให้กับสังคมชาว LGBT นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกธีมก็จะเป็นธีมน้ำเงินกรมท่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นนาวีนาวีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นงาน LGBT ครั้งแรกของมะตูมบนเรือสำราญจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ ว้าว ดูบรรยากาศได้เลยฮะ เออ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  และเราก็มาอยู่ปาร์ตี้ XXO กับรัศมีแขเป็นดาวเซเลบของเรือนะคะแต่ตอนนี้เราอยู่ที่งานเก้งบนเรือสำราญเราสองคนถือว่าเป็นดาวของที่นี่ เพราะฉะนั้นแล้วไป dance floor แล้วดูว่าจะได้ผู้ชายกี่คน
Good morning นอนหลับใช้ชีวิตอยู่บนเรือคืนแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตื่นมาแล้วสิ่งที่อยากจะเห็นพร้อมๆเพื่อนๆก็คือ ว้าว ข้าพเจ้าอยู่ใจกลางมหาสมุทรแล้ว โอ้ my god นี่คือวิวตอนเช้าจากเตียงนะฮะ สุดลูกหูลูกตามาก น่าจะอยู่แถบกัมพูชาแล้วนะครับ ต้องบอกว่าลมดี fresh air มาก ตอนประมาณช่วงบ่ายๆ เขาจะมี swimming pool party อะครับ ก็ไปดูว่ามัน happening ยังไง เพราะว่าธีมเขาก็เป็นธีมบิกินี่ชุดว่ายน้ำเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเดี๋ยวตอนตกดึกก็จะเป็นอีกปาร์ตี้หนึ่งของ เอ็กซ์ เอ็กซ์ โอ เหมือนกัน เดี๋ยวเราอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปรับประทานอาหารกัน แล้วก็ ไปดูว่า day two วันนี้จะสนุกขนาดไหนนะครับ breakfast นะคะ มื้อเช้าของเรือ ก็จะเน้นไปทางแบบพวกพลังงาน ชีส ขนมปัง เนี่ยมันฝรั่งอบถั่วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มีเป็นเนื้อ beef tartare ด้วยเป็นสลัด มาตูมจะทานแค่นี้คือจริงๆมาตูมคุมอาหารอยู่นี่คือแบบได้เท่านี้ อันนี้ก็คือเป็นโปรตีนเป็นพลังงานไป ส่วนอันนี้ก็จะเป็น feel แบบคุมอาหารไปฝ่ายแบบเนื้อสดอะไรไป ตอนนี้เราเทียบท่านะคะอยู่ที่ประเทศกัมพูชาหรือว่าเขมรนั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาตูจะพาเพื่อนๆน่ะลงไปดูกัมพูชาเพราะว่าตูก็ไม่เคยไปกัมพูชาเหมือนกันนี่คือครั้งแรกเหมือนกันที่มาอยากจะรู้เหมือนกันว่าข้างล่างเป็นไงเพราะว่าตอนนี้ขึ้นเรือมาแบบสองวันแล้วว่าแบบอยากกินอะไรเผ็ดๆแบบจริงๆเพราะว่าบอกตรงว่าบนเรืออาหารน่ะมันจะเป็นอาหาร western อาหารยุโรปอาหารแบบครีมชีสอย่างเงี้ยคือไม่มีแม้กระทั่งน้ำปลาพริกและถ้าเกิดใครอยากจะกินอาหารเอเชียหรืออาหารแซ่บๆอ่ะต้องไปสั่งเองในห้องอาหารจ่ายเงินแยกตุ๊กก็เลยรู้สึกว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละน่าจะมีอะไรเผ็ดๆแซ่บๆรอคือตอนนี้ลองออกไปหา street food ที่มันเผ็ดๆแซ่บๆกินเถอะเพราะว่ากูอยู่บนเรือโอเคอากาศดีจริงปาร์ตี้สนุกจริงแต่กูอยากกินอะไรเผ็ดๆกระเทยมันต้องการโซเดียมอะแม่เพราะฉะนั้นป่ะเราลองไปดูกัน ตอนนี้นะคะเราก็ต้องใช้บัตรซึ่งเป็นบัตรเรียกว่ามันเป็นบัตรประชาชนของเราอะครับเพื่อที่จะเดินทางออกไปขึ้น shuttle bus นะครับแล้วก็ออกไปที่สีฮานุวิล ตอนนี้นะครับเราถึงที่สีฮานุวิลที่กัมพูชาแล้วนั่งรถมา shuttle bus อะจากเรือประมาณสิบนาทีแล้วเรือก็จะแบบรอเราทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ยครับรถมันก็จะออกทุกๆสามสิบนาทีกลับเรือก็คือเราสามารถกินเล่นช้อปปิ้งนั่งตุกๆเดินเล่นรอบนี้ได้หมดเลยตามใจชอบนะครับนี่คือการมากัมพูชาครั้งแรกตื่นเต้นมากไปดูดีกว่าร้อนมากมีความเป็นคนไทยสุดๆเธอฉันเพิ่งเห็นตุกๆกัมพูชา บ้านเมืองเขาจริงๆอ่ะคล้ายบ้านเราอันนี้เป็นห้างของเขานะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูห้างของ <laughs> สีหนุวิลว่าเป็นยังไงจริงๆห้างเขาก็เหมือนบ้านเราเลยนะแกมีบาร์บีคิวพลาซ่ามีเบอร์เกอร์คิงนี่เหมือนบ้านเราเลยแต่ว่าฉันอยากกินอะไรแซ่บๆว้าวนี่คือห้างเขานะฮะห้างเขาก็โอเคใหญ่โตนะแม่เราไปดูซิว่าเราจะหาส้มตำเจอไหมฮะและอันนี้คือห้างของกัมพูชาที่จะให้มา ให้กูมาทำอะไรให้กูกินอะไรเหรอ คือต้องการที่จะกินแบบ feel แบบส้มตำยำแซ่บหรืออะไรเผ็ดๆแซ่บๆอะไรเงี้ยแต่ในห้างเนี้ยคือไม่มีอะไรเลยเว้ยอาเซียนวิวอาจจะเป็นเมืองที่แบบเพิ่งประกาศใหม่อะไรเงี้ยทุกอย่างมันยังใหม่หมดแต่ใหม่จริงๆแม้กระทั่งร้านเกาหลงเกาหลีอะไรเงี้ย coming soon หมดเลยยังไม่เปิดเลยอ่ะแม่ วันนี้เดี๋ยวมาตุ้มกลับขึ้นห้องไปรีบเปลี่ยนชุดแล้วก็ขึ้นไป pool party ของเก้งกันค่ะเดี๋ยวไปดูซิว่ามันจะแตกแตนขนาดไหนนะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับนี้เตรียมที่จะไปขึ้น pool ดา
Morning ค่ะ Morning เมื่อคืนแบบสนุกมากมากมากนี่เพิ่งตื่นนะเป็นอีกหนึ่งคืนที่แบบผ่านไปแบบเมื่อคืนคือไฮไลท์คืนสองคือแน่นมากจัดเต็มมากในแบบต่างชงต่างชาติ ทุกคนแบบ enjoy มากสนุกมากเลยครับแต่แบบหลังๆมาตู้มแบบปาร์ตี้ได้เต็มที่ไม่เกินเที่ยงคืนตีหนึ่งมาตุ้มก็เหนื่อยแล้วอะก็เดี๋ยววันนี้นะครับถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วก็คืนสุดท้ายบนเรือจะไปเข้ายิมยังไม่ได้เข้ายิมเลยไปดูยิมแล้วก็อยากไปดูบริเวณด้านท้ายเรือเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันที่ท้ายเรือแล้วคืนนี้นะครับเนื่องจากว่านางเป็นปาร์ตี้คืนสุดท้ายนางก็คงจะจัดส่งท้ายสนุกสนานรู้สึกว่าจะเป็นธีมแตงโมมั้งธีมเขียวแดงเดี๋ยวดูซิว่าคืนนี้คนมันจะจัดเต็มขนาดไหนปังขนาดไหนเดี๋ยวไปอาบน้ำก็แล้วเดี๋ยวพาไปกินข้าวค่ะ เป็นมื้อเช้ามื้อสุดท้ายบนเรือก็ยังจะคงคอนเซปต์เดิมก็คือสลัดขนมปังพวกเนื้อต่างๆนะครับคือต้องยอมรับว่ามาตูมเป็นคนที่กินของพวกนี้ได้แบบทานได้แต่ไม่ใช่แบบทุกวัน แล้วตอนนี้นะคะมาตูมก็ลงพาเพื่อนๆมาดูที่โซนสันทนาการในเรือนะว่ามีอะไรบ้างเพราะว่ากะจะมาแบบออกกำลังกายก่อนก็คือจะมีเวลาแปดโมงถึงสี่ทุ่มนะครับเป็น fitness center ที่นี่แก ความใฝ่ฝันของฉันอันสูงสุดคือการที่เข้ายิมมาแล้วแบบได้ cardio แล้ววิวเป็นทะเลเป็น sea view อ่ะอ๋อแล้วข้างในก็จะเป็นแบบบริการอ่างเป็นเหมือนแบบเป็นอ่างจากุซี่อย่างเงี้ยเนี่ยนะครับสำหรับในยิวเป็นเป็น hot bath แกฉันอยากออกกำลังกายแล้วอะฉันเปลี่ยนชุดดีกว่าฉันมายิมจบ ทุกคนอันนี้คือบริเวณด้านข้างนะ ลมดีมากอากาศดีมากช่วงประมาณสักห้าโมงถึงหกโมงอ่ะต้องมาท้ายเรือเว้ยมันจะเป็น part ที่สวยที่สุดของเรือนะฮะเธอสวยมากเลยอะดูดิ เนี่ยวันนี้วันสุดท้ายกลับชอบวันนี้มากที่สุดมันรู้สึกแบบเริ่มรู้แล้วว่าตรงไหนเป็นยังไงเดินไปชั้นไหนเป็นชั้นไหนแล้วมันก็จะไม่เหนื่อยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาตามดูว่าตอนกลางคืนน่ะ XXO ที่มันเป็นแตงโมจะปังขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูในช่วงกลางค่ำกลางคืนด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตถ่ายรูปเล่นทำคอนเทนต์เบาๆริมเรือตรงนี้ก่อนนะครับ
ไปดูซิว่า street food ก็คือมันจะมีขายแบบนี้นะฮะ เป็นเบอร์เกอร์ mix นะครับผม ซึ่งนางก็จะเป็นแบบรวมเป็นเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟราย side dish อะไรอย่างเงี้ยนางมีในเซตให้ดูด้วยอย่างนี้ โอ้ยน่าสนใจอ่ะ อันนี้น่าสนใจ มีคลาสสิก มี double cheese งั้นเอาเป็น double bacon cheeseburger ปาร์ตี้ยังไงก็แล้วแต่ กูก็อยากกินเบอร์เกอร์อยู่ดี อันนี้ข้างในก็จะเป็นคุกกี้ เป็นช็อกโกแลต เป็นมะนาว เป็นวานิลา แต่มะตูมเลือกสั่งเป็นเหล้า อันนี้เป็นรัมนะฮะ การที่เขาอะเอาเหล้าใส่เข้าไปในขนมปังแม่งจะรสชาติเป็นยังไงก็ต้องลองเหมือนกันอาดาใครว่าปาร์ตี้ไม่สนุก นี่ ว้าว ว้าว นี่สินะของจริง <laughs> ลุย สิ่งที่อร่อยที่สุดบนเรือลำนี้คืออันนี้ นี่นะครับเขาบอกว่าแช่เหล้ามาด้วยนะ เป็นแอลกอฮอล์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ปกครองให้คำแนะนำน้องๆนะครับอันนี้ไม่ใช่ขนมนะครับ หวานมาก เหมือนขนมอินเดียที่เป็นเป็นขนมปังละลาดน้ำเชื่อมอ่ะ แต่มีกลิ่นแอลกอฮอล์นิดนึงเองอ่ะ
ทาดากลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะก็จะมาสรุปภาพรวมของทริปนี้ให้ฟังละกันนะครับก็อย่างที่บอกมาตูมเนี่ยก็ถูกเชิญไปในนามของ Celebrity Guest นะครับของ XXO Party นะครับรอบนี้เป็นการจัดบนเรือ cruise ก็คือเป็นเรือสำราญจุได้ สามพันห้าร้อย กว่าคนนะครับเป็นเรือสัญชาติอิตาลีนะครับชื่อว่า Costa Serena ครับก็ไปกับรัศมีแขไปอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องของเรือคือจริงๆเขาบอกว่าเรือเก่าเรือลำนี้สามสิบปีแล้วเนาะตูรู้สึกมันใหม่มากเพราะว่าเขา renovate เว้ย renovate ใหม่ทั้งหมดอ่ะมันเป็นเรือสำราญใหญ่ลำแรกที่ทำให้ตูรู้สึกเหมือนอยู่บ้านอาจจะเป็นคนไทยเยอะความวิเศษที่มันเกิดขึ้นก็คือพอตูมไปเจอคนไทยที่อยู่ในทัวร์ที่ถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่คุณมาเม้นหน่อยนะว่าคุณอยู่ในทริปร่วมกับตูมหรือเปล่าตูมบอกเลยนะว่า ตูมรู้สึกว่าตูมไปทริปนี้สนุกได้เพราะกลุ่มคนไทยที่ตูมบังเอิญไปเจอในทัวร์นี้เลยอะครับทัวร์ของมิวสิกอะลองไปหาดู ส่วนเรื่องของราคาตูมไม่อยากจะบอกราคาเป๊ะๆเพราะว่าตัวตูมเองก็อย่างที่บอกนะคะว่าเป็น Select Guest ที่ถูกเชิญขึ้นไป แต่ตูมไปเช็คมาราคามันดิ้นตามฤดูกาลของมันตามบริษัททัวร์ด้วยซื้อกับทัวร์ดีกว่าเอาเงี้ยจะได้รวมแพ็กเกจอะไรมาให้เราเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญขึ้นเรือแล้วเนี่ยผูกบัตรเครดิตตัวเองทันทีผูกกับบัตรที่เขาให้เรามาบัตรที่สำหรับสแกนเข้าห้องอ่ะเป็นบัตรที่เป็น ไอ ดี ของเราอะครับอาหารบุฟเฟ่ของเขาอะรสชาติกลางๆไม่ดีไม่ได้แย่แต่ตูมว่าสามมื้อสามคืนเลี่ยนสำหรับเรานะอันนี้รีวิวตามตามความรู้สึกตัวเองนะครับไม่ได้โจมตีรสปากใครมันคือรสปากคนนั้นแล้วก็เบอร์เกอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงมันจะมีขายตรงสระน้ำชั้นเก้าเว้ยห้าเหรียญอร่อยมากเบอร์เกอร์ double cheeseburger อร่อยมากจริงๆอันอันนี้ให้สำหรับเรือนี้ อ๋อแล้วก็สำหรับตูมตูมรู้สึกว่าทริปนี้ที่ตูมรู้สึกมีความสุขก็คือตูมไม่ได้ซื้ออินเทอร์เน็ตครับเพราะว่าตูมมาเช็คราคาราคาต่อวันอ่ะมันคือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็คูณไปดิ สี่พันห้าร้อย ตูมรู้สึกว่าแบบไม่ต้องเล่นก็ได้มั้งลองคิดแบบนี้ก็เลยไม่ได้เล่นนะครับข้อดีของมันคือแบบเราได้ contact กับคนรอบตัวเรามากขึ้นตูมได้เต้นกับแบบป้าป้าที่ไปในทัวร์แบบนานาลุงลุงคอยเอ็นดูชนแก้วแล้วก็ที่สำคัญเรือนี้โชว์อลังการตูมให้อยู่ตูมไม่รู้ว่าเรือลำอื่นเป็นยังไงนะหรือว่าใครอยากให้ตูมลองไปเรือลำไหนอะลองเม้นมาได้ใครที่เป็นสายล่องเรือสำราญอะมาให้ความรู้ตูมหน่อยตูมชอบมากแต่ว่าตูมยังไม่มีความรู้ราคาถ้าให้สรุปตอนนี้ก็คือมีเงินหมื่นนิดๆก็ไปได้แล้วจริงๆอ่ะบางทีช่วงโปรโมชั่นอ่ะหลักพันลองหาดูลองเข้าไปดูรายละเอียดได้ไม่ได้มาโฆษณาจริงๆตูมแบบมาผ่าน XOXO เลยเพราะฉะนั้นตูมขอพูดในเรื่องของ Party XXO Party ละกันนะครับว่ามันก็เป็นงานจัดครั้งแรกบน cruise เนาะตูมมองว่าน่ารักเราชอบที่แบบว่าเขาอนุญาตให้คนที่เป็นผู้โดยสารบนเรือที่ไม่ได้เป็นงาน XXO Party อ่ะมาจอยมาเต้นด้วยได้เราก็ได้แบบให้ได้เห็นแบบผู้ใหญ่อ่ะเขามาเต้นกับเราอ่ะภาพแบบเนี้ยเราย้อนไปเมื่อสิบปีที่แล้วเราอาจจะไม่มีเลยนะเว้ยมันเหมือนเป็นการเปิดกว้างว่า LGBT community มันเริ่มกว้างเข้าไปมากขึ้นเป็นที่ยอมรับในหลายๆด้านมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันดีใจแล้วก็เนื่องจากว่าเดือนนี้เป็นเดือน Pride month แล้วด้วยนะครับเนี่ยเดือนหน้าของเราเนี่ยก็อยากจะแบบให้อะตอนนี้เราอย่างที่เห็นว่าสถานการณ์บ้านเรามันก็เริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางที่แบบว่าอะไรใหม่ๆอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เราแบบว่าจะได้เห็นแบบการก้าวหน้าของประเทศมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย LGBT ก็เป็นอีกหนึ่ง community ที่เราสามารถผลักดันให้มันเป็นหน้าเป็นตาและเป็น soft power ของประเทศไทยได้ตูมมองแบบนี้นะตูมก็เลยอยากจะ support XXO Party และอยากให้เพื่อนๆทุกคนช่วย support ปาร์ตี้และก็ fest นี้ของบ้านเราด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตาม vlog นี้นะครับผมไม่รู้จะยาวจะสั้นตัดมายังไงขออภัยด้วยเพราะว่าตูมเป็นคนที่แบบหยิบแล้วถ่ายเลยถ่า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 ยมันอาจจะไม่ได้เรียงลำดับเหมือน vlog คนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าคาดหวังความเป๊ะจากกู แต่ถ้าความเร็วความสดความแน่นความตกใจความสะพรึงปรึงเวอร์ ลูกค้าเข้าได้ที่พูดทั้งหมดก็คืออยากให้ลูกค้าเข้าเท่านั้นนะฮะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ยังไงก็อย่าลืม subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ